โอ้มันมืดกันเนาะ สิพามาเบิ่งนก นกน้อยครับนกกระจอกนะฮะแต่ว่า เต็มเลยฮะบนต้นไม้ต้นนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ค่ำจักหน่อย อาจสิบ่เห็นเนาะ ฝนดำมืดมาเลยครับทางพุ่นเนาะทางตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาพบกันกับ BL Channel นะครับ อ่าพาทุกคนมาเบิ่งถนนหนทางตอนค่ำๆนะฮะมืดนะฮะ หกโมงแลงนะฮะ BL ยังอยู่ที่ บ้านเกิดนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นไป อยู่กรุงเทพกรุงไทยยังก็ไม่ค่อยสะดวกปานใดครับ เอามาอยู่บ้านหาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องให้ไอ้ เอฟ ซี ได้เบิ่งดีก่อนนะครับนะ จนกว่า พู้นละครับ โควิดก็ยัง จางหายยังสิลงเทพทีหนึ่งครับ จังไดก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะฮะมื้อนี้ฝนมืดมาเลยครับ ฝนมาอีกแล้วนะฮะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆของหมู่บ้านที่อยู่นะฮะหมู่บ้านบุญมีครับ ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรนี่ก็สิเป็นอยู่ในละแวกบ้านของ BL นะฮะ BL อยู่ตรงนี้ฮะ หน้าบ้านกำนันเนาะ และตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ สาสาธารณประโยชน์อย่างอย่างเพิ่นเนี่ย อืมฝนตกอย่างหนักเลยครับ คิดถึงหมู่ถึงพวกกันฮะมาอยู่นี่โดนแล้วอยู่ประมาณสองเดือนแล้วครับเกือบสองเดือนแล้วครับ BL บ่ได้ลงไป กรุงเทพฮะ เดี๋ยวไว้โควิด จางยังสิลงไปเนาะฝนก็สิตกนั่นเจ้ไปแล้ว ฝนสิตกเหมือนดำมากแล้วมื้อนี้ก็ได้ ยังอยู่ที่บ้านของ BL อยู่นะครับ เอาจริงเว้ยฝนเว้ย ช่วงนี้ฝนตกหนักแทบทุกมื้อนะครับนะนี่ก็ลมก็แห้งพร้อมครับ นี่นะครับต้องไปตัดลงมานะครับลมแห้งพอด้วย นี่ตัวต้นง่ายไงบ่หักอ่ะ เดือดร้อนคุณเก่งนะครับดาราประจำช่องต้องไปตัดลงมาครับ ถ้าตรงไหนที่มีต้นไม้สูงๆต้นไม้ใหญ่ๆก็น่าหวาดเสียวอยู่กันนะครับช่วงนี้หน้าฝนเจ้าของบ้านกับญาติพี่น้องนะครับ เพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านนะเพิ่นอยู่แต่หน้าเนาะ น้ำจนท่วมหนทางหมดแล้วครับน้ำไหลน้ำทางหมดแล้วครับหนักพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็บ่โดนปานใดเนาะเพิ่นตัดนี่แต่ว่ามันสูงขึ้นไปเนาะเหี่ยวขึ้นไป เจอลมเจอฝนก็หักลงไปอย่างนั้นนะฮะ หยุดนกเริ่มมาแล้วครับ ต้นไม้ต้นนั้นเนาะ นกหลายเลยครับ สงสัยว่าตอนลมแห้งๆฝนแห้งๆมันไปอยู่ตรงไหนเนาะ บ่ปลิวไปตามลมมันนกอ่ะ <laughs> แปลกอีหลีเด้
อยู่ข้างกัน ยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
มันบ้านน้ำนั่นก็เนาะ มันนี่ ฝนเริ่มเบาลมเบามากแล้วครับเริ่มมาแล้วต้นนี่หลายอีหลีนกนกหน่อยนกเอียงเนาะ
ไรพ่อ
น้อยอุไรพรชื่อนกอะไรซูมได้ไหมซูมได้เฉยตัวเนี้ย โอ้ ซูมได้แต่ว่าสั่นเนาะ แต่น้อยๆหนังสติ๊กมาจอบยิ่งเลยฮะนกหลายๆอย่างสิเนาะแต่ว่าตอนนี้เอาไว้ เบิ่งไว้เป็นธรรมชาติดีก็ครับ นกชนิดนี้มันชื่อว่าจังไดนกกระจิบกระจอก เจ้าหลายอีหลีต้นไม้ต้นเนี่ย
เสียง
มุ่นบ่
มันไปหากินเขาน้ำเหล้าคน
อ๋อ ยก
กินหัวจะยอมเมื่อแต่หน่อยได้หรอ
มีบ้างเล็กน้อย
หรือว่าเล็กน้อยอีกว่า
<laughs> กินเหล้าน้ำไอ้กินข้าวน้ำเหล้าน้ำตะกร้าตะมุงบ่
มันหกเจ็ดกระสอบนี่วะเออเห็นละ มันเป็นแนวดีนี่ตรงนี้
ต่างคนต่างอาศัยเนาะเห็นไหนละ ต่างคนต่างอาศัยกันครับภายใต้ธรรมกฎของธรรมชาตินะครับเนาะ
โอ้นกเริ่มมาแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อย่าเบียดบังกันครับเบิ่งเป็นธรรมชาติเอาไว้สวยงาม ส่องนกครับ ต้นไม้ต้นนั้นนกหลายอีหลี แล้วมื้อนี้ฝนตกบ่ค่อยออกมาปานใด นี่แหละครับกฎของธรรมชาติภายใต้กฎของธรรมชาติสรรพสิ่งย่อมไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันน่าจะดีครับ อ่าเอาไว้มันก็มีประโยชน์หลายด้านนะฮะ ด้านที่เสียก็มีแล้วแต่มุมมองของคนเนาะแต่ว่า
คนมันมากกับเลือต้นนี่กันนก
ปล่อยเพิ่นไว้ตามธรรมชาติจั่งซี้จะดีกว่าครับธรรมชาติก็เริ่มสิกลับขึ้นมาหลายครับ
คนมันคนมันนี่
ก็อนุรักษ์ดูแลกันเอาไว้จะดีกว่านะครับเอาไว้ลูกชั่วลูกชั่วหลานฮะ
มันใจบ่เห็นบ่
มื้อนี้ก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งนกกระจอกกระจิบนะฮะหน้าบ้านนี่ครับต้นไม้นี่ครับหลายหลายครับ
เพื่อตัวรอด
เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ BL Channel นะครับ เอาไว้พบกันวิดีโอหน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ไปไปซับหน่อไม้มานี่ลง หึ หาหน่อไม้มาบ่